พลังงานความร้อนมีการถ่ายโอนมาจากที่ที่มีความร้อนสูงไปยังที่ที่มีความร้อนต่ำ ซึ่งการถ่ายโอนพลังงานความร้อนมี สาม ประเภทดังนี้ คือ
การนำความร้อนเป็นการถ่ายโอนพลังงานภายในผ่านการชนของอนุภาคภายในระดับจุลทรรศน์และการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนภายในวัตถุหนึ่ง อนุภาคที่มีการชนกันนี้ซึ่งรวมถึงโมเลกุลอะตอมและอิเล็กตรอน
การพาความร้อน เป็นการถ่ายเทความร้อนที่เกิดขึ้นได้ในสสารสองสถานะ คือของเหลวและแก๊ส เมื่อสสารได้รับความร้อนจะเกิดการขยายตัว และสสารที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าก็จะลงแทนที่ปรากฏการณ์นี้มีตัวอย่างคือ การเกิดลมบกในน้ำทะเล
การแผ่รังสีความร้อนเป็นการแผ่รังสีแม่เหล็กไฟฟ้าที่เกิดจากการเคลื่อนที่ความร้อนของอนุภาคมีประจุในสสาร เมื่ออุณหภูมิกายสูงกว่าศูนย์องศาสัมบูรณ์การชนระหว่างอะตอมก่อให้เกิดโมเลกุลพลังงานจลน์ของอะตอมหรือโมเลกุลเปลี่ยนซึ่งส่งผลให้มีการเร่งประจุ และหรือการสั่นไดโพล
나 원래 말도 잘하고 그런데 왜 이런지 I don't like that. Something all about you, yeah, is.